สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand วันนี้เดี๋ยวผมขอมาเล่าเรื่องตาลฟ้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามีพระอาจารย์องค์หนึ่งที่อยู่สระบุรีโทรมาหาผมนะครับ ว่า ท่านได้สั่งซื้อตาลฟ้ามาแล้วทีนี้ ท่านบอกว่าเม็ดมันเล็กเท่าปลายปากกานะครับ ผมก็งงว่า ตาลฟ้าอะไรมันเล็กขนาดนั้นนะครับ คือ ท่านที่จะ ซื้อตาลฟ้ามาเพาะนะครับ นี่นะครับ เม็ดเนี่ยเม็ดจริงมันสะดือยังไม่ขาดนะครับ เห็นไหมครับ สะดือยังติดอยู่ เม็ดมันจะต้องประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ท่านลองดูขนาด เนี่ยขนาดเนี้ยมันถึงจะงอกนะครับ ถ้าเม็ดเล็กกว่านี้มันก็อาจจะไม่งอก เดี๋ยวผมให้ดูเม็ดเล็กๆนะครับ ที่ผมเพาะเอาไว้แล้วมันไม่งอกนะครับ นี่นะครับ ไอ้ไอ้พวกนี้นะครับ ที่ผมเพาะใส่ ใส่ถาดกระจาดเอาไว้อย่างนี้นะครับ เอาตะแกรงพัดลมมาแล้วก็เอาผ้าลงไว้ข้างล่าง นะครับ มันจะเป็นรุ่นเดียวกันกับที่ผมให้ดูที่มันงอกไปแล้วนะครับ แต่ ไอ้พวกนี้มันไม่ มันไม่งอกนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดเม็ดใหญ่ขนาดนี้มันยังไม่งอก นะครับ แล้วเม็ดเท่าปลายปากกามันจะไปงอก มันจะใช่ นี่นะครับ พวก พวกนี้มันไม่งอกนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเม็ดเต็มเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้ อันนี้เม็ด อันนี้เม็ดเล็กสุดนะครับ นี่เม็ดเล็กสุด อันนี้ อันนี้ผมลองเพาะรอบแรกนะครับ ไอ้ส่วนที่งอกก็ เพาะทั้งหมดประมาณ น่าจะเกือบร้อยลูกนะครับ มันงอกอยู่ประมาณห้าหกต้นนะครับ ก็ เพาะไปหลายลูกแต่ว่าไอ้ส่วนที่งอกก็งอกนะครับ ไอ้ส่วนไม่งอกก็เยอะ แต่ดีที่มันงอกขึ้นมาให้เห็นนะครับ แล้วผมกำลังกำลัง แช่น้ำแช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาไว้ นี่นะครับ กลิ่นแรงมาก นี่นะครับ อันนี้ อันนี้รอบสองนะครับ ที่ผมกำลังจะปลูกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ถ้าได้ ถ้าได้ ลูกอย่างนี้มา ผมว่ามั่นใจว่างอกนะครับ เม็ดโตๆขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ โตกว่านิ้วโป้เยอะ วันนี้ขึ้นมาเก็บลูกตาลฟ้าครับ เพื่อนๆครับ ท่านผู้ชมครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเพาะนะครับ มันจะมี ลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่ สังเกตดูจะเห็นที่ลูกที่มันใหญ่ๆนะครับ มันงอกนะครับ ไอ้ไอ้ลูกเล็กๆมันไม่ค่อยงอก เห็นไหมครับ ลูกมันจะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้เราเยอะเลย วัดดูตอนนิ้วโป้นะครับ อันนี้ รุ่นนี้คือรอบสองนะครับ รอบสองที่ผมจะเพาะ แล้วถ้างอก ถ้ามันงอกขึ้นมายังไงนะครับ ถ้าใครอยากได้ อยากจะสั่งซื้อยังไง เดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีหนึ่งนะครับ ในทางช่อง KaLaLand นี้นะครับ ซื้อเอาประเภทต้นที่มันงอกไปเลยนะครับ ถ้า ถ้าเราซื้อเป็น ลูกๆเป็นเม็ดๆอย่างนี้มา ร้อยเม็ดอาจจะงอกต้นเดียวนะครับ เราอาจจะเสียเงินฟรีนะครับ ผมก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆและท่านผู้ชม ได้เอ่อได้ ระวังกันว่าถ้าท่านไปสั่งซื้อนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เจอ ช่องที่มั่นใจจริงๆก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับ เพราะว่าท่านซื้อมาแล้วท่านอาจจะ ปลูกแล้วมันจะไม่งอก เหมือนผมเพาะนี้นะครับ ก็อยาก ลงมาเตือนให้ ระวังกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับ เพื่อนๆครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ